สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปชม ห้องแชทของเซิร์ฟจีนนะครับ ก็ไปดูกันเลย ส่วน ห้องแชทของเซิร์ฟจีนก็ มีหลายแบบนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูทีละแบบกันเลย เอ้ย ค้างเลยโห ขวดเอ้ย อ้าว ไม่ค้างนี่หว่า อ้าว ค้าง เดี๋ยวจะพาไปดูแบบแรกกันเลยดีกว่า แบบนี้ก็ คุ้นเคยกันดีนะ ของไทยก็มี ทำไมค้างวะ
<laughs> 四处转转吧，
ครับ
你会喜欢这里的。
ก็นี่ก็ไม่ต่างอะไรกับของไทยมากครับ ส่วนนี้ก็เป็นเวลาณตอนนี้ของประเทศไทยครับ
从前不知道流眼泪是什么，直到某天沦陷于你的温柔，人群中只有你最叫我感动，
ก็กว้างใหญ่นะครับ
单膝跪地请嫁给我。
กว่าของไทยมากปกติของไทยวันนี้
从前不知道永远是什么，
ส่วนมากเลย จะมีเกรียนมาชอบยืนกักอ่ะ
直到某天沦陷于你的眼眸，
มายืนขวางประตูอ่ะ นี่มันก็ทำให้ขยายใหญ่ขึ้นนะ
只有你能看穿我的脆弱，这次真的开花结果。
ส่วนนี้ก็
你别怕，不管变老变丑生病，有我爱着你。工作如果不顺心，记得我会爱你。
มีเสียงเพลงนะ มีวิดีโอให้ดูด้วยดูดิ ดูดิ ดูดิ
带你看电影，牵着的手不离不弃。
ส่วนนี้ก็เป็น คู่แต่งงาน
你别怕，不管变老变丑生病，我都爱着你。
ของใครวะ ดูข้อมูลหน่อยสิ
帮你学会煲汤煮饭，温暖微波炉，白发苍苍在公园
อ้าวดูไม่ได้วะ ดูคู่ต่อไปเลยดีกว่า คู่แรกดูไม่ได้
散步，牵着的手不离不弃，我愿意。
คู่สองแม่งก็ไปดูไม่ได้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็ นใครวะ ไม่ทราบว่าลุงคือใครครับ ทำไมชื่อบนหัวลุงสีเปลี่ยนได้ครับ ผมก็อยากเป็นสีนะครับ
记得在我最平凡的时候，
อ๋อ รู้ละ รู้ละ
是你愿意想着希望绕过给我。
เป็นยามเว้ยแม่ง เฝ้าประตูไว้ อ๋อ เข้าใจละ
从此以后我是为你奋斗，因为你今天嫁给我。
เป็นยามเป็นยาม ลุงคนนี้เป็นยามครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็
记得第一次约会的时候，
นโต๊ะสนุกที่เราคุ้นเคยกันดี
你的什么细节都看在眼中，再也不会有
ส่วนคนนี้ก็
人比你疼我，
เป็นเจ๊ที่พากมวยครับ
把我一直将你手中。
ลองเทส
你别
พูดว่าอะไร
怕，不管变老变丑生病，有我爱着
全球赛已经有一名选手报名了，
โอ้
希望
你。
เสียงนี้ดังมากเลย
大家继续踊跃报名。
工作如果不顺心，记得我会爱你。
ขอเจ๊คนนี้ชนะ
带我走草原，带你看
แต่งงานกันนะครับเพราะ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดู
电影，牵着的手不离不弃。
แบบต่อไปกันเลยดีกว่าห้องแชทเพราะว่าเสียงเพลงมันดังมาก แบบที่สองนี้ก็เป็นแบบ สีสันเยอะมาก
欢迎来到缘分空间。
ครับ มาถึงก็เจอรูปปั้นเลย เป็นรูปปั้นเด็ก ไม่ใช่เด็กดิเขาเรียกอะไรวะ ช่างแม่งเหอะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น จุดชมวิวนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ดู ไม่รู้จะมีความสามารถขึ้นไปได้ถึงสุดหรือเปล่า นี่ไง แค่2ขั้นกูก็พลาดละ เอาใหม่เอาใหม่ ได้ละ ได้แล้ว โอ้โห อย่างกลัวเลยจะพลาด เข้ามาได้ละ ครึ่งทางละ ครึ่งทางละ เฮ้ย อะไรวะเมื่อกี้ อ้าว กวนตีน กวนตีน อ้าว มันเล่นกูแล้วเว้ย มันมีทางขึ้นไหมวะ หรือว่ามีทางนี้ทางเดียว มีทางนี้ทางเดียววะ ลองโดดไปดูเว้ย เอ้ย ไอสัตว์เลย งั้นไปดูที่ต่อไปกันเลยดีกว่า ช่างแม่งนะ ถึงเป็นจุดที่สวยแม่งขึ้นไปยากชิบหาย ส่วนตรงนี้ก็เป็นอะไรวะ เป็นอมยิ้ม สีสันแม่งเวอร์มากเลย ดูสิ ด้านหลังก็เป็นปลาสลาด ดู จุดต่อไปกันเลยดีกว่า ตรงนี้ขึ้นไปไม่ได้นะครับ ตรงนี้แม่งก็ทางตันนะครับ ไปดูทางนู้นดีกว่า ตรงนี้ก็ไม่ต่างอะไรจากเดิมนะครับ ทำไมตัวกูทะลุได้วะ ไปดูห้องแชทแบบต่อไปกันเลยดีกว่า ครับ แบบนี้เพิ่งมาน่าจะวันศุกร์ วันนี้วันเสาร์น่าจะมาเมื่อวาน เดาเอานะ เพราะไม่ได้เข้ามาหลายอาทิตย์ละ 2 อาทิตย์แล้วมั้ง นี่เข้ามาก็เลยถ่ายวิดีโอให้ดู
欢迎来到缘分空间。
เดี๋ยวจะพาไปดู วิดีโอกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ้ย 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 มันคือที่ไหนเนี่ย เอ้ย ครับ เดี๋ยวจะพา เดินสำรวจนะครับ ดูตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วกัน ป้าย ดูเฉย ส่วนนี้ก็เป็นรูปปั้นของนักเตะชื่อดังนะครับ เขาก็คือโรนัลโดนะครับ ป่าผมพูดมั่วครับ หน้าตาผมไม่เห็นเขาเลย แม่งหน้าตาคล้ายๆกันหมดเลย <laughs> ส่วนนี้ก็เป็น ทางตันครับ ไม่ต้องเข้าไป เคยเข้าไปละ ส่วนห้องนี้ก็ เป็นห้อง อะไรวะ ช่างแม่ง ส่วนนี้เป็นห้อง ช่าง ตั้งไปไว้ให้กูไม่เข้า ส่วนนี้ก็เป็น จุดชมพูครับ นั่งชม นั่งชม โอ้ สวยจุง ไปดูจุดต่อไปกันเลยดีกว่า ครับ ส่วนนี้ก็เป็น ที่ไหนวะ เข้าไปได้ไหม เข้าไปได้นี่หว่า เฮ้ย มีคนเข้ามาเว้ย เปิดไมค์คุยกับเขาหน่อย เฮ้ย กด K ไม่ได้ปะ อ๋อ เปิดละ test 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 โอเค เอ้า เขาออกว่ะ โห แม่ง เขาจากห้องไปแล้วว่ะ อดเลย อดแดกเลย ส่วนนี้ก็เป็นบริเวณ เป็น น่าจะเป็นบาร์หรือผับนะครับ คงไม่ใช่ผับหรอก น่าจะเป็นบาร์ มันก็ไม่มีที่อะไรมากครับ ส่วนตรงนี้มันก็ไม่รู้สร้างมันทำไมนะครับ ไอ้สัตว์ สร้างแล้วแม่งไม่ให้กูผ่านไป เร็วจุดต่อไป ส่วนนี้ก็ไม่ต้องถามนะครับ ว่าเป็นรถใคร รถของ เรารู้กันอยู่ครับ รถของเนตคำนะครับ คนดังของเรานี่เอง เอ้า หลุดว่ะ โอ้โห เสียใจด้วยนะครับ อ้าว ไม่หลุดเว้ย เฮ้ย ไม่หลุด งั้นต่อ ส่วนนี้ก็เป็น สมบัติที่เราคุ้นเคยกัน มั้ง มันเอาไม่ได้ครับ มันสร้างมาให้กูทะลุเล่น ไปดูจุดต่อไปเลยดีกว่า ไม่มีแล้วนี่หว่า กลับมาที่เดิมแล้วครับ งั้นพาเข้าไปดูในตรงกลาง ตรงกลางก็ไม่มีอะไรครับ มันก็ทำคล้ายๆกันอะ มาเดี๋ยวจะบอกเทคนิคอะไรนิดนึง มันไม่ใช่เทคนิคหรอก มันเป็น มันเหมือนการบั๊กอะการบั๊ก อย่าไปบอกใครนะเว้ย อย่าไปบอกใครนะเว้ยนี่คือการบั๊กเอาไปทำเซิร์ฟไทยได้ ทำเซิร์ฟไทยได้ลองได้ลองได้ นี่กดตรงนี้ ของไทยมันจะอ่านว่าอะไรวะ option อะoption ใช่หรือเปล่าวะ แล้วก็กดที่คลิกอันแรกครับกดคลิกปุ๊บ เนี่ยมันจะเป็นหน้าเนี่ยมันจะไม่มีขายเว้ย มันจะไม่มีให้ทำเว้ยมันจะมีให้ซื้อถึงจะทำได้ นี่หน้าจบเว้ย แล้วมันมีหน้าอื่นด้วยด้วยกดเนี่ยกด tab อะตัว tab นี้ก็คือตัวดูสกอร์ละกด tab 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 กด tab เรื่อยๆกดยิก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 อะ เนี่ยมันจะเปลี่ยนหน้าให้เราเว้ยดูนะนี่เป็นหน้าอะไรวะ อ้าว สัตว์ ให้กูดูหน้าอะไรเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่ fail fail กด tab นะ กด นี่คือหน้า อะไรวะ หน้าแบลครับ <laughs> ดูหน้าต่อไปกันเลยดีกว่า นี่คือหน้าอะไรครับ เขาจะแสดงอาการอะไร เอ้ยเขาเขินนะครับ <laughs> มาดูอันต่อไปกันเลยดีกว่าส่วนนี้ก็คือนั่งนะครับ อย่าไปบอกใครนะเว้ย เราบอกพวกนายแค่นี้แหละ เอาไปทำจากกับเซิร์ฟไทยได้มาเดี๋ยวทวนอีกรอบหนึ่ง กดที่ตรงนี้นะครับของไทยมันอ่านว่าน่าจะ option ถ้าจำไม่ผิด แล้วกดคลิกอันแรกครับอันแรก จากนั้นก็กด tab นะครับ tab ก็คือตัวดูสกอร์เรา กดย้ำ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 เข้าไป เฮ้ยหน้าอะไร ว้าว ส่วนคนจีนมันก็ส่งอะไรก็ไม่รู้นะครับ ลองซิไปด่ามันสิ นี่ ผมพิมพ์จีนไม่ได้หรอก พิมพ์หน้าได้อย่างเดียว เขาขอจบคลิปเท่านี้อย่าลืมนะเว้ยไปบอกใครล่ะ